และนี่คือมะม่วง มะม่วงภาษาอังกฤษว่า M A N G O Mango หรือ Mango และนี่เป็นสีของมะม่วงที่มาตรฐานของไทยเรานะครับ อืม สีเขียวเหลือง ถามว่า อร่อยไหม ไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้กิน อันนี้เอามาจากบ้าน เอามาจากบ้าน เอ ซี นะครับ ซึ่งบ้าน เอ ซี คือใคร กู กูเอง กูคือ เอ ซี ใช่ เป็นเจ้าของช่อง It's me Ac แล้วเป็น ซี อี โอ ของช่องนี้นะครับ ส่วนตากล้องผม ส่วนตากล้องกูคือโอ้ยเอใช่ ทุกคนน่าจะรู้จัก Mango เอฟิวกันดี แล้ววันนี้ผมจะทำคลิปอะไรครับ ก็ ทำอะไร ทำเมนูอะไรดีเจ๊
กูจะไปรู้ไหม
มึง เอาปะน้ำมะม่วง
มะม่วงปั่นอะ
มันใส่ตรงไหนวะ
อย่าหาทำ
เออเอามะม่วงใส่
ไม่นี่มันที่ทำกาแฟบ้า
ตรงนี้เป็นบ้านของเพื่อนผมนะครับ ยังเจ้าของบ้านไม่มาเหลือแต่ตัว Mango ไปทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าครัว แล้วทำนี่อะไรอ่ะ มันมีมะม่วงอยู่อันนึงอ่ะทุกคน กูทำอะไรอ่ะ เออ กูปอกมะม่วงโชว์ก็ได้วะ ไหนๆก็เพื่อนจะมา นี่ขั้นตอนแรกล้างน้ำ ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ หามีด มีดอยู่นี่ อยากบอกแบบให้กูสับหรืออยากบอกแบบให้กินเอา เอาเนื้อ
มึงคิดว่ามะม่วงเป็นส้มตำเหรอ
เออ กูชอบ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราต้องหาเขียงนะครับ ซึ่งบ้านโอปอเขียงอยู่ไหนวะ โอ้ยอีนี่ทำเขียง
Two thousand years later.
ขั้นตอนต่อไปเป็นการปอกมะม่วง ระวังนะครับ ขึ้นคำเตือนไว้บนหัว คำเตือนคลิปนี้มีบาดแผล มีเลือด และมี Mango ไอ้เหี้ยกูแม่กูสอนไว้ว่าถ้าปอกมะม่วงมันต้อง ต้องทำอย่างนี้ใช่ป่ะแม่ เออใช่ใช่ใช่เราต้องทำอย่างนี้ นี่เหลือง เดี๋ยวผมจะทำให้คน เอ้ยผมจะทำให้ทีมงานกับเจ้าของบ้านแดกนะฮะ มันต้องใช้ใจทำความจุยซี่ของมะม่วงนี่มันแบบแบบออกแสงกัน ความจุยซี่ของมะม่วงนี่มัน อืม นี่ล้างมือแล้วนะอ่ะอนามัยอย่าเข้านะล้างมือแล้ว
อนามัยอย่าเข้าคืออะไร
เอออันนี้ไงไอ้ทัวร์อย่าลงไงกูล้างมือแล้ว
อนามัยอย่าเข้าทัวร์กูเป็นอนามัยเหรอวะ
มันก็จะฉ่ำๆนิดนึงนะ เพราะว่ามะม่วงสุกมาก
กูจะจาม
ที่อื่นหันไปที่อื่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูรู้ว่าบ้านผีสิงไงตอนนี้
เหมือน
ปอกมะม่วงภายใต้แสงอาทิตย์เนี่ยเฮียเป็นแวมไพร์เหรอไอ้สัส พ่อครัวแม่ครัวกูอยากร้องไห้แล้วตอนนี้
เนี่ยได้ละเป็นจานนะคะ
เสร็จฮะเสร็จแล้วเหรอ
อืมเท่านี้ไง
ตอนนี้ เอ ซี เริ่มมีออร่าแล้วนะ
เอาได้ละ
ปานทันจิโร่เริ่มโผล่แล้วแดงแป๊ดเลยตอนนี้
ปานตะวันเหรอ
เออปานทันจิโร่โผล่มาแล้วแดงแป๊ดเลยการจะปอกมะม่วงทีมถึงขั้นใช้ปานเลยเหรอไอ้เหี้ย
กูขำเลยสัส มันต้องเปิดปานเจ้ว่าเดี๋ยวมีบาดแผลอันนี้ก็เนี่ยต่อว่ามันเหมือนสบู่เลยมันกูก็ปอกให้หมดเลย
เอาไปถูตัวมั้งไอ้เหี้ย
มะม่วงฝีมือ เอ ซี เอ๊ะ
มะม่วง
มะม่วง เดี๋ยว อืม
มึงอย่าใส่จานนะมึงแดกให้หมดนะ มันมีเสียงรุดด้วย
โอเคครับ นี่คือมะม่วง ที่ที่ปอกกันไปเมื่อกี้ถ้าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กรุณาสกิปไปนะครับย้อนไปเมื่อสิบวินาทีที่แล้วจะเริ่มกินแล้วนะ ฝีมือตัวเอง โฟกัสรู้ปะ
โฟกัส
โอเคกินแล้วนะครับ
Two thousand years later.
อืมรสชาติเหมือนมะม่วง
ฮะ
รสชาติเหมือนมะม่วงไง มะม่วงสุกด้วย
วันนี้วันพฤหัสเหรอ
มะม่วงสุก อันนี้เดี๋ยวกูล้างก่อน ไม่ต้องตามมา
Two thousand years later.
ตูม โอเคแล้วต่อไป มีปลาต้องโก เด้ นี่มีเอาเอาชิ้นไหนดี
มึงต้องเลือกชิ้นด้วยเหรอ
ไม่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 เอาหาชิ้นเล็กๆไงนี่ เล็กมากมึง เล็กแบบ คำนี้คำเนี่ย
ไม่โฟกัสอ่ะ
อีไม่โฟกัส พอไม่โฟกัส
เออ
โฟกัส
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อืม
อืมน้ำมันกระเด็น
ไอสัตว์เออเช็ดด้วยไอ้เหี้ย เออนี่ฮะ
อืมนี่ครับซาชิมิ
ชีวิตบ้านแม่มึง เอ้า
อะไรอะ
มึงเพิ่งวางไปเมื่อกี้มึงก็เอาไปแยกแดกทำไมเทสมึงจะแดกพร้อมกันนี้
วางนะ
เพื่ออะไรวะทำไมทำเพื่ออะไรเอาแดกเข้าไปแดกเข้าไปด้วยพร้อมกันเอออย่างนั้นแหละ
คอเลสเตอรอล เบาหวานความดัน ครบ ในคำเดียว
ขอบคุณครับ
มัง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  Mango